ครอาสุดก่อนนี่ตัวน้อยอันนี้เอาตัวใหญ่เจดๆเสียดินเสียดินปลาดิน้นสุดยอดปลาทุ่มสุดตัว28ล้านดงมีกระเป๋า0 0 0 0 0บาทนี่กระเป๋า400,000บารยเออแแสามีโฟมอีก2อันุโอ้4อันปอยู่หันเข้า2พุ่4อันอีก สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเเป็นเอกเตอร์บุนแบตอัพรอเยม่าเวียดนามราคาซาแล้านหาแนดงดินสวรรค์เคลฟเสุดยอดสุดยอดอล็กเตอรกเนี่โอ้ยล็กเตกันสิบปาังเบิ้งเบิ้งมอสุดยอดไรซาแปดล้านเบาเ มันนจะ้องันจะคล้องมือนี้ยิ้มบึมืออจะินแ้ค้องคนไรรับลวมือนี้กินแก้วก็กินเขาแต่อันในหลางมือนี้เอาเบี้ยหาแก๊สคนไะราคาสเปรดหลานไร้กลัวอันมูในหอผักซ่าเสนาย่เกือ่าลออดตงกูออยอยซาซาซาสุดนเนียพี่ซอ ทีนงเ็่ยดับนี่ดจับนี่ยังดีดจับเด็งดีอันนี้แน่นันนี้น่นด้อยน่น่นน่น้านนโอยจับบ่นเอาลงแน่นดเหยสั่นเยตังค์ใช่บ้นี้นาโต้หรอวะเก้าเ้าเก้าบ่รับบ่นอนละบ้นนี้ เกูซื้อไวาจับเลยหนุ่มมือเว้ยกีร๊อกเปียโนอ่าๆเจ็บเที่ยงตอนนี้ได้กระแก๊กระกลองเอามือใส่ข้างในกระแก๊กไปก็ซิมีประมาณนี้เนาะไฟเกล้าเนาไปนอนก็ซิประมาณนี้เนาะเลิกนอดเออมันแตกก็มันเลยเออมันแตกเลยดิ้นไปดูดีเจวันบ่ายไปดูยตัวนี้ก็เป็นค่าขอข่าขับเนาะมันมีดี่อันนี้เป็นเครื่องฮ้องเพลงแด้ปอร์ไวท์เจียเพลงก่อนเสิรเปอร์ไวท์ทั้งขาง